แมนชั่นโอเคไหมจากตรงนี้ คิดว่า หรือจะข้ามไปฝั่งโรงพยาบาล
อืม ไปแมนชั่น
ใช่แมนชั่น
พี่จะเสี่ยงไปลงนี่เลย
ไหน โอ้ ไม่ต้องเสียงตรงนั้นมีอยู่แล้ว
อืม
แต่จะเสียงนั่นแหละเสียงมานี่แล้วก็ร่อนไปหมู่บ้านหรือโรงพยาบาลมันน่าเล่นกว่า
อ๋อ แมนชั่น
ถ้าแมนชั่นอยู่นี่ ด้านนี้แมนชั่น ด้านโน้นฝั่งโรงพยาบาลกับหมู่บ้าน แมนชั่นมันเล็กสำหรับสองคนนะมันโอเคแมนชั่นอะ
มึงไปลงตรงเนี้ยกันสองคน เออนั่นแหละ
แยกไม่แยก
คุณ
กูได้ไปแมนชั่น
ใช่
เออ กดลงไปแล้ว
เพื่อนก็จะบอกว่าอ้าว มึงกดให้กูเหรอ
ใช่มาตรงนั้นไป ไปแมนชั่นตรงนั้นของเยอะนะ อย่าดูถูกไป ข้างใต้ไม่มีรถเลยสักคัน
ใช่กูซื้อไว้ให้แล้วไงตรงนั้น
<laughs> ทำไม มีงบประมาณเหลือไม่ซื้อรถไว้ข้างใต้สักคันไง
ไม่เหลือไง
<laughs> หมดพอดี
งบหมด อะไรครับ
<laughs> ผมลงตรงนี้กันแล้วค่อยไปแมนชั่นก็ได้งั้น
ใช่
เพราะแมนชั่น
กูยังรอ
ฮะ
กูยังรอไอ้นี่อีก
ไม่แมนชั่นของมันสำหรับสองคนมันโอเคไงแต่ว่า
เป็นเนาะ
ถ้าได้เพิ่มกว่านั้นก็ดี เผื่อเจอคุณแปดที่นี่ไง วงเป็นไงบ้างอู้ อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
หากระเป๋าเข้าวงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยโต๊ะอะไรนึกว่าโต๊ะพู อยู่กลางบ้าน
กูอะไรภูธร
<laughs> พี่จะไปทำไมภูทร
อืม เงียบดีรถไม่ติด
<laughs> ซอยบ้านผมติด6 ชั่วโมง <laughs> ภูทร ผมว่าบ้านผมโคตรภูทรเลยนะ
เออ เจอเข้าไปไอ้สัตว์เอ้ย
เจอ6 ชั่วโมงเข้าไปไม่ออกจากบ้านเลย <laughs> ผมนั่ง ผมนอนยาวเลยไม่ไปไหนแล้ว
A few moments later.
มีกระเป๋าเข้าวงไหมพี่
ไม่มี
งั้นไปริโพกาไหมไปหาเรือไหม ระหว่างวงอีก4 นาทีไปไหม
<sneezes> เดี๋ยว
ไปหาเรือริโพกาแล้วก็อ้อมไปหลังวงหรือว่า
อุ๊ย
ไงดีอยากไปอยู่หลังวงไปฟาร์มเท่านี้ ที่จะเขเรือไปตรงนั้นได้
5 minutes later.
พี่เอาบูชิปผมไปเดี๋ยวผมตายแถวนี้นะพี่ไปดึงผมในวงได้ไหม
ไม่อะ
<laughs> ผมเลยไม่ต้องเหนื่อยไงไม่ต้องลำบากวิ่งหาโน่นหาดี <laughs> ค่อยไปฟาร์มของอีกทีในวงก็ ใจผมอยากเจอเครื่องร่อนมากเลยตอนนี้ ได้เครื่องร่อนได้น้ำมันมานะ ได้กระเป๋าเข้าวงมานะ
ซ่อมปืนใหญ่ยิงได้นะ
<laughs> โคตรโกงเลยนะ ไอ้นั้นโกงเกิน โกงถึงขั้นเอาปืนใหญ่ไปยิงแล้วเหรอ
หมั่นไส้ ไป
เสร็จแล้วเหรอ ไม่มีอะไรเลยล่ะ ไม่มีเลยจริงๆอย่างนั้นก็ได้ มีซีโฟติดตัวอยู่ลูกนึง เนี่ยเอาปะ <laughs> เอาปะถืออะไรเนี่ย ต้องข้ามสะพาน ต้องข้ามยังไงก็ต้องข้าม ตอนนี้รอลุ้นเพื่อนอยู่ว่าเพื่อนข้ามสะพานได้ไหม เห็นเพื่อนจอดแล้วนะแต่ว่า <laughs> เพื่อนจอดแล้วนะเพื่อนยังไม่ถึงสะพานนะแต่เพื่อนจอดอยู่ แถวนี้มีไหมมี สบายเลย อ้อมหน่อยไม่เป็นไร อย่างน้อยไม่ชนต้นไม้แน่ <laughs> แล้วก็มาทางนี้ ก็มา ขึ้นตรงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนเหลือครึ่งหลอดแล้วเราเหลือน้อยกว่าเพื่อนอีกแต่ว่า <laughs> โอ้โห วงอยู่กับเพื่อนนะแต่เพื่อนเข้าวงไม่ได้เพื่อนโดนดัก เราไปถึงตรงนี้แล้วเราก็ต้องวิ่งยาวๆเลย วงเลย30 กว่าวิ เข้าวงไปฮิวก่อนแล้วก็วิ่งยาวๆฮิวก่อนฮิวก่อนค่อยว่ากันเสร็จแล้ววิ่ง <laughs> มีรถข้างหน้าพี่ เอาไปเลยไหม
เดี๋ยว
เสียงไม่ได้มาจากบ้านนะ เสียงมาจากในค่ายเลย เราไม่ต้องใช้รถก็ได้วงแค่นี้เสียงรถซ้ายอ่ะ
ใช่ถึงได้บอกว่าเดี๋ยวไง
เจอแล้วพี่รถซ้าย พี่มาร์คเรามีคนนะ
อ่าได้ยินเสียงปืนอยู่ ยัดหลังเข้าไปเลย
ไปชิดเลยเหรอ
ชิดเลย
รถสองนะไม่แน่ใจว่ามาสองหรือมาสี่คน เพื่อนน็อกมาแล้วนะ มันรู้ว่ามีคนมาประชิด
สาม สอง
เรียบร้อยตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยมานี่ถอยมานี่เออ ไม่ใช่
เข้าบ้าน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 เข้าเร็ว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  ปิดประตูโอเค ดีเดี๋ยวผมไม่ใจร้อนติด C4 ติด
มาหลายคนแล้วเดียว
C4 นี่เราไม่มีที่แอบเลยนะ
ออกหลังบ้านได้ไหม
ก็ต้องออกทางเดิมอะ ไอตัวที่ยิงเราอยู่ในควันนี้ใช่ไหม
ใช่
ไปฟาร์มศพอีนี่ดีกว่า มีคูณ8เอามาคูณ8ยึดทิ้งคูณ6เลย
เดี๋ยวบ้านนู้นมีควัน
เอาไงดี
ต้องเข้าวงก่อน
อ๋อใช่บ้านนู้นไอรถที่ขับมาที่พี่ระแวงอะอยู่บ้านนู้น รถมาพี่ระวังด้วย
ข้ามถนนมาแล้วเนี่ย โอ้ยเหี้ย อื้อหือ นี่แหละกูถึงไม่อยากไปตายไปพร้อมวง เพราะงี้แหละ
ไม่โดนหรอก
ไหน ไปเลยไปเลยไปเลยเป่ง โอ้โหอีกสักรอบติด
รอดได้ไงวะ ยาอันสุดท้ายกับศพข้างๆไม่รู้ศพใคร
เออ ไม่ใช่ศพกู ไปเก็บยาก่อน
ใช้ทุก เดี๋ยวหิวกันใช้ทุกอย่างที่มีกัน โอเคมียาแล้ว แล้ววงเสือกโอ้ยวง
โอ้ย
ใส่เก็บเสียงก็ได้อะ ไปพี่ผมพร้อมแตกแล้ว ยา
เหี้ย
<laughs>